กราบสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเราจะมาทำเมนู ผัดหมี่ซีอิ๊วดำกันนะครับ ทำยังไง ไม่ยากเลยนะครับไปดูครับ
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะสุดใจ
ขั้นตอนแรกนะครับผมก็ต้องตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับ ตามมาด้วยน้ำมันหมูพร้อมกากหมูนะครับ ใครจะใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้นะครับ หอมแดงนะครับซอยประมาณหนึ่งหัวนะครับแล้วก็เต้าหู้ขาว ตามชอบได้เลยนะครับผม แผ่นละสิบบาทนะฮะใส่ ใส่สักครึ่งแผ่นหรือจะใส่ทั้งแผ่นก็ได้นะครับ ใส่เต้าเจี้ยวนะครับผม ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากนี้ก็ผัดให้หอมฉุยเลยนะครับ จังหวะนี้และหอมมากๆเลยนะครับผม น้ำมะขามนะครับประมาณสามกระบวยนะครับผม อ่า ผมใส่ประมาณถ้วยหนึ่งฮะถ้วยน้ำซุปอะแต่ถ้าเป็นสักถ้วยชามก๋วยเตี๋ยวก็สักครึ่งครึ่งชามก็ได้นะครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับผมหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตามมาด้วยน้ำมะนาวนะครับ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะครับ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่สองช้อนโต๊ะได้นะครับผมมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆละมุนลิ้นแน่ๆห้า ตามมาด้วยนะครับพระเอกของเราเลยนะฮะ เวียสุกลวัฒน์นะครับ <laughs> ไม่ใช่ซีอิ๊วดำ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะครับ รอบแรกผมเติมไปละเนี่ยอ่าฮะหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทรายนะครับประมาณสองช้อนโต๊ะ เราจะปรุงคร่าวๆไปก่อนนะครับ เพิ่มความหอมด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ มันจะทำให้ผัดของเรานี่นัว นัวขึ้นแน่นอน นี่ ใส่เส้นหมี่ไวๆนะครับแช่น้ำนะฮะซอง มันขายเป็นห่อนะฮะห่อละประมาณสิบห้าบาทนะฮะ เอาไปแช่น้ำสักห้านาที แล้วก็นำขึ้นมาให้มันสะเด็ดน้ำนะครับ แล้วนี่เห็นไหมเติมลงไปนะสีมันยังไม่ได้ เพิ่มไปเลยนะครับผมซีอิ๊วดำประมาณอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม หลังจากนี้ต้องค่อยๆผัดนะครับ นี่เห็นน้ำมันไหมฮะ เราจะผัดให้ น้ำงวดเลยนะครับ ใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องรีบร้อนนะครับผมนี่ นี่เห็นไหมใกล้ละ อ่าเพราะเส้นมันจะซึมน้ำของเราไปหมดนะครับผม ผัดจนเส้นมันมันเลยนะฮะ เวลาแตะเข้าไปเนี่ย เอานิ้วเราแตะไอ้เส้นหมี่นี่ครับ ถ้าแตะแล้วเส้นไม่ติดขึ้นมานี่แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับผม อ่าดันเส้นไว้ข้างๆนะฮะเติมน้ำมันแล้วก็ใส่ไข่ วันนี้ผมใช้ไข่ไก่นี่ประมาณประมาณสามฟองนะครับ ลิ้นพันกันละ <laughs> อ่าใส่ลงไปนะครับผมแล้วก็นำเส้นขึ้นไป โปะข้างบนนะฮะโปะบนไข่นะฮะอ่า ใส่ผักนะครับผมวันนี้จะเป็นถั่วงอกนะครับใครมีคะน้านะฮะใส่ได้เลย เข้ากันเหมือนกันนะฮะอันนี้ผมอยากกินใส่ถั่วงอกนะครับแล้วก็ใบกุ้ยช่าย นี่เห็นไหม หลังจากนี้ก็ผัดทุกอย่าง คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ นี่ สามคนนะครับหนึ่งห่อสิบห้าบาทกินได้สามคนกันเลยทีเดียวเชียว ปรุงรสนะครับ ผมใส่พริกป่นลงไปนะครับผม อ่า คือผัดเสร็จกินได้เลยนะฮะไม่ต้องไปปรุงเพิ่มได้ละ น้ำตาลทรายนะครับ เรื่องรสชาติก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆได้เลยนะครับ ชอบแบบไหน แค่นี้แหละนะฮะ ถ้าจะผัดจนกว่าพริกกับไอ้น้ำตาล จะเข้ากับเส้นดีนะครับผม ละลายเข้ากัน นี่ นี่อีกเดี๋ยวเดียวครับอีกเดี๋ยวเดียวนะฮะ นี่เพื่อความ อร่อยและสวยงามนะครับเพิ่ม ใบกุ้ยช่ายไปเล็กน้อยนะฮะ แค่นี้เลยตักใส่จาน พร้อมทานได้เลยนะครับผมกับเมนู ผัดหมี่ซีอิ๊วดำโอ้โหลืมลืม <laughs> มันลืม ลืมชื่อเมนูซะอย่างนั้น ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันหน่อยนะครับเวลาผมทำคลิปใหม่ๆลงโป๊ะมันจะเด้งไปหาเพื่อนๆได้เลยนะฮะ <laughs> ลาไปแล้วสวัสดีครับ